ผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำกับดัก เอ่อ กล่องระเบิดกันนะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือ ที เอ็น ที กล่อง แล้วก็ดินนะฮะ โอเค สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ ขุดดินนะฮะ ไปประมาณสามหรือสี่เนี่ยนะ อืม สามนะฮะ แล้วก็ขุดรอบ เฮ้ย ปิดข้างบนไว้ โอเค เอ่อ ขุดเท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าตรงนี้เพื่อที่จะใส่ ที เอ็น ที นะฮะ โอเค ผมเอาประมาณนี้กัน อ๋อ โอเค โอ้ย ไม่ค่อยหันตามเลย รูเราอยู่นี่นะฮะ โอ้โห เบ็ดจะหมดอีก ไม่เป็นไร อ่า วางเยอะๆ วางเยอะๆ โอเค ก็วาง เหลือไว้บล็อกหนึ่งนะ แล้วก็ใส่ดิน เพื่อความเนียนนะฮะ แล้วก็วางกล่องไว้นะฮะ อ่า เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะ แล้วก็เพื่อจะที่จะแบบไง เพื่อนแบบใส่หูฟังไง ได้ยินเสียงนะฮะ แล้วก็ทำเป็นบ้านซะเลยนะฮะ เพื่อความเนียนอีกทีหนึ่งนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ อ่า สมมตินี่คือบ้านนะฮะ แล้วก็ขาประตูอีกนะฮะ เจอประตูสีส้มแล้วกัน สวรรค์หน้าพอดีเลยตรงนี้มั้งนะฮะ โอเค แล้วก็ สมมติแบบว่าไง เราเป็นเพื่อนนะฮะ แล้วสมมติผมบอกให้เพื่อนเนี่ยไปเอาของที่กล่องเนี่ย อ่า ผม ผมเป็นเพื่อน อ่า เข้าไปปุ๊บ ก็ปิดประตู เปิดเข้าไปกล่อง อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลย เอาเสียงที่ที่ อืม อืม เอื้อ ถ้าใส่เยอะๆเพื่อนก็จะหลบไม่ทันนะฮะ ยกเว้นแบบยังไง อืม เขาไหวพริบเร็วมากนะฮะ อ่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดแชร์เพื่อนดูด้วยนะ บ๊ายบายครับ